โอเคครับ ผมกลับมาแล้ววันนี้เป็นวันที่สามของ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ ตอนนี้ประมาณเกือบสี่โมงเย็นของวันอาทิตย์นะครับ ใช่แล้ว อากาศนี่กำลังดีเลยนะ อ่า ซึ่งวันนี้นะผมพลาดการวิ่งมินิมาราธอนตอน อ่า ห้าตีห้านะของโรงเรียน อัปเดตอาการไข้หวัดใหญ่นะครับ ไม่มีไข้ เอ่อ ไม่มีไข้แล้ว แล้วก็ ไม่มีขี้มูก <coughs> ผมว่านะ ตอนเนี้ย ผมน่าจะหายแล้วแหละ มีติดอย่างเดียวคือไอ ไม่ใช่ไอเพราะอะไรนะ คือเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าตัวเองหายแล้วเว้ย ผมก็เลยสั่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สั่งสเต็กมากิน แล้วเฟรนช์ฟรายแบบน้ำมันฉ่ำๆอ่ะ โอ้โห ไอทั้งคืนอะ ไอ ตื่นมาก็ไอเนี่ย ไอเจ็บคออยู่เลยละ ไอ ไอหนักมาก ก็เลยคิดว่า ถ้าเมื่อวานกูไม่กินสเต็กนะ วันนี้หายแล้ว โอเค เฮ้ย เอาเป็นว่าผมก็ดีขึ้นแล้วครับ วันนี้วันที่สามแล้วนะ ก็ไม่คิดนะว่าจะหายเร็วขนาดนี้นะ ตอนแรกคิดว่า น่าจะยาวแต่มัน เอ่อ อืม นั่นแหละ ประมาณวันที่สาม <coughs> ผมคิดว่าผมน่าจะไปวิ่งมาราธอนนะ เพราะว่าผมวิ่งได้แล้วจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ จะบอกว่าอาการตัวเองดีขึ้นแล้วนะ จนไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ ก็เมื่อวานเป็นวันเกิดผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่มา เอ่อ สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ ถ้าสังเกตนะ คอมเมนต์ผมมันโดนปิดก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันมีเด็กอยู่ในคลิปมันก็เลยปิดนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาบอกนะ คิดจะบอกว่าผมเกือบหายดีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการวันที่สี่ต่อนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วก็คลิปวิดีโอ อื่นๆก็เดี๋ยวค่อยทำ เจอกันครับวันนี้